ข้อเสนอที่ดิฉันเพิ่มเติมเข้าไปนั้นเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลสอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยมากที่สุดนั่นก็คือคุณสมบัติต้องห้ามของบุคคลที่จะมาสมัครเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารท่านประธานคะถ้าเราถามหาคู่ตรงข้ามสีขาวตรงข้ามกับสีดำดีตรงข้ามกับเลวประชาธิปไตยตรงข้ามกับเผด็จการเมื่อประชาธิปไตยอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการการทำรัฐประหารคือการทำลายประชาธิปไตยรัฐประหารก็ย่อมอยู่ตรงข้ามกับรัฐธรรมนูญแล้วเราจะให้คนที่ทำลายประชาธิปไตยมาร่างรัฐธรรมนูญเช่นนั้นเหรอคะแต่ดิฉันก็แปลกใจว่าทำไมกรรมาธิการจึงมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเช่นนี้ท่านจะปล่อยให้คนที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตยมาร่างกติกาประชาธิปไตยอย่างนั้นเหรอคะท่านไม่เคยทราบมาก่อนเหรอคะว่าประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขารังเกียจบรรดานายทหารที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากประชาชนถึงขนาดที่แบนตัวผู้ทำและครอบครัวไม่ให้เข้าประเทศส่วนประเทศที่มีการยึดอำนาจประชาคมโลกเขาก็ boycott sanction ไม่ค้าไม่ขายด้วยประเทศไทยก็โดนมาอย่างหนักสมัยที่มีการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนเศรษฐกิจเราไปไม่เป็นเลย สิบ ปี จี ดี พี เฉลี่ยโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ท่านกรรมาธิการไม่ตะขิดตะขวงใจเลยเหรอคะที่จะให้คนที่มีมลทินจากการทำรัฐประหารมาร่างรัฐธรรมนูญท่านคิดได้อย่างไรที่ผ่านมาคนทำรัฐประหารรอดตัวไปก็เพราะพอเขารัฐประหารเสร็จก็ฉีกรัฐธรรมนูญทันทีถ้าไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญเขาจะมีโทษฐานกบฏล้มล้างการปกครองโทษคือประหารชีวิตแล้วท่านจะให้คนที่มีส่วนในการล้มล้างการปกครองมาร่างรัฐธรรมนูญอย่างนั้นเหรอคะดิฉันคงเตือนสติกรรมาธิการไม่ทันแล้วเพราะท่านลงมติไปแล้วแต่ท่านสมาชิกรัฐสภาคะเมื่อท่านได้ฟังตรรกะนี้แล้วท่านคงเห็นด้วยกับดิฉันว่าคนที่มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารไม่ควรมาสมัครเป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญการลงมติของเพื่อนสมาชิกในมาตรานี้จะแสดงถึงจุดยืนทางการเมืองของท่านว่าแท้จริงแล้วท่านยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยตามที่ท่านเข้ามาเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือแท้จริงแล้วท่านก็เป็นเผด็จการจำแรงประชาชนรอดูการลงมติของท่านอยู่ขอบคุณค่ะ